สวัสดีครับนะวันนี้พบกันแล้วกับช่อง ซี เอฟ เอ็น วัน หรือ FCNone Channel นั่นเองนะวันนี้นะกลับมาอีกครั้งนะเราจะมารีวิวนะฮะสินค้าที่อยู่ในเซเว่นนะที่เป็นสินค้าใหม่นะแต่อาจจะใหม่เมื่อเก้าเดือนที่แล้วอาจจะใหม่เมื่อสิบเดือนที่แล้วแต่เรายังไม่เคยกินนะคะและก็เชื่ออย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมหลายคนก็ยังไม่เคยกินเช่นเดียวกันวันนี้เราจะมานำเสนอมีอยู่ทั้งหมดสามอย่างนะ อันแรกเลยเขาบอกว่าเบอริโต้แฮมชีสนี่ เบอริโต้แฮมชีสเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเราจะมาฉีกดูเลยนะว่ามันคืออะไรนะคะ นี่ มันเหมือนอาหารพวกอาช พวกอ่าฝรั่งเศสอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่เลยมันจะเป็นแท่งแบบนี้นะ ด้วยนะเดี๋ยวเราจะมาใส่ซอสกันนะ อ่านี่ซอส มะเขือเทศนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมแบบสดๆนะ เขาทำอันนี้ไว้แล้วนะเราก็จะกินกับ อันนี้เลยนะเราจะมาชิมแป้งเขาก่อน แป้งของมันเนี่ยหนึบหนึบคล้ายกับแป้งอ่าเครปแต่แป้งเครปเนี่ยมันจะกรอบแล้วมันจะหวาน แต่นี่คือมันจะออกแนวเค็ม มันจะคล้ายกับแป้งพวกแป้งพิซซ่าแต่มันเป็นแบบบาง มาเราจะมาชิมกับแฮมแล้วก็ซอสของเขานะ อ่า พอเรากินแฮมกับซอสมะเขือเทศ ที่อยู่ใน บริโต้เนี่ยนะ มาเรากินพิซซ่า แต่พิซซ่านี่มันจะกรอบแต่นี้มันเป็นพิซซ่าแบบที่เขาเรียกว่า แบบบริโต้นั่นเองนะรสชาติคล้ายกับพิซซ่าเหมือนพิซซ่าเลยนะ เราจะมาใส่นี่ ซอสมะเขือเทศกัน ตอนนี้เราได้ทำการใส่นะซอสมะเขือเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สรุปว่านะฮะ อร่อยดีเลยนะฮะอร่อยดีเลยนะฮะ อันนี้ถือว่าผ่าน ราคาตัวนี้อยู่ที่สามสิบบาท นะคะ ต่อมาเลยครับอันที่สองนะอันที่สองนี่คือครัวซองรสนม ปกติแล้วนะครัวซองนี่จะเป็นครัวซองที่เป็นรสชาติเนยแต่เนี่ยรสนมนะในแอปของเซเว่นนี่มันเขียนว่ามันเป็นนิวนะแต่ไม่รู้ว่ามันมานานหรือยัง เพื่อไม่การเสียเวลานะเราจะมา กินกันเลยนะคะนี่ ลักษณะของมันก็ทั่วๆไปเหมือนครัวซองทั่วๆไปนะ มันไม่ได้ มันเขาเรียกว่ามันจะเป็นปล่องๆนะคะ ปล่องๆ รสชาติก็จะเค็ม เค็มนำหน้า นี่คือไม่มีรสชาติหวาน มีรสชาติเค็มอย่างเดียวนะ แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันนุ่มเกินไป จริงๆแล้วเนี่ยครัวซองมันจะต้องแบบกรอบๆนิดนึงนะคะ กรอบนอกนุ่มในแต่นี่ทั้งนอกทั้งในนะคะ นุ่มหมดเลยแล้วก็เย็น อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในเซเว่นมันก็เลยเย็นนะ อันนี้บอกเลยว่าไม่อร่อยนะคะ หืม อันนี้เต็มสิบนะ ให้แค่เก้า เออให้เจ็ด ไม่อร่อยผลในครั้งนี้เนี่ยคือพุดดิ้งชานมไข่มุกนะ มันออกมาได้เกือบปีแล้วแหละ แต่เพิ่งมารีวิวนะ ตอนนี้กำลังแช่ในตู้เย็นเดี๋ยวไปเอามากินเลย นี่นะอันสุดท้ายของเรานั่นก็คือเจ้าตัวอ่า พุดดิ้งนั่นเองนะ เป็นพุดดิ้งรสชานมไต้หวันนะ brown sugar นะ ตัวนี้อยู่ที่ราคานะยี่สิบบาทนะ ตอนแรกเนี่ยก็สงสัยนิดนึงว่ามันเป็นน้ำแต่เขาบอกว่าตัวพุดดิ้งเนี่ยมันอยู่ด้านในนะคะ เหมือนกับว่าเรากินชานมไข่มุกแบบน้ำแล้วก็มีพุดดิ้งอยู่ด้วยนะฮะ นี่ไม่ให้การเสียเวลาเราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ นี่ ครับ เห็นนะครับ ตัวพุดดิ้งมันจะอยู่ด้านในนะคะ ดึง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 เลยนะ ดึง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 เลยนะคะ เราใส่กลับไปดีกว่านะคะ มันจะหล่นเมื่อกี้นะครับ เรามาชิมน้ำของมันก่อน รสชาติน้ำของมันนี่คือ บอกเลยว่า อ่ะ อร่อยมากนะ เหมือนเราไปกินนะ รสชาติชานมดังๆนะ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบแบบติดหวานเนี่ย อาจจะไม่อร่อยแต่ตัวนี้เนี่ยหวาน แล้วก็ยังมีกลิ่นของชานมนิดนึง แล้วก็ มันอร่อยเพราะเราใส่อ่ะ brown sugar ไปด้วยนะคะ นี่ เรามาชิมพุดดิ้งกันเลยนะ นี่ นี่คือเนื้อ พุดดิ้งเด้งดึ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 งเลยนะคะ ตัวพุดดิ้งด้านในเนี่ย พอกินเข้าไปแล้วนะ มันจะมีความ นุ่มแล้วก็ละลายไปในปากเลยนะ แต่ ตัวพุดดิ้งเนี่ยมันจะมีรสชาติที่ค่อนข้างจะมาก บางทีเรากิน พุดดิ้งเดียวๆโดยที่ไม่กินน้ำของมันลงไปเนี่ย อาจจะทำให้รู้สึกว่ามันขมนะคะ ขมไปได้ ต่อมานะ ตัวนี้คือไข่มุกบุกนะคะ ไข่มุกบุก อืม อร่อย หนึบหนึบนะ อร่อยมาก นี่ อืม ตอนนี้นะฮะ จากคะแนน สิบ คะแนนนะ ให้ไปเลยนะ แปด คะแนนนะครับ เพราะว่าที่หักไปเนี่ย มันหวาน มันติดหวานไปนิดเดียว อันนี้สำหรับคนที่ชอบหวานนะคะ ก็แบบ ก็จะไม่ชอบเลยนะ ส่วนที่อีก ศูนย์จุดห้า คะแนนนะที่ตัดไป เพราะว่าบางคนเนี่ย ถ้าเขาไม่ศึกษาไอ้ตัวเนี้ยมาก่อนเนี่ย เขาจะนึกเลยว่าพุดดิ้งไปอยู่ไหนนะ เพราะว่าตามซองเนี่ยเขาไม่ได้บอกเลยว่าพุดดิ้งอยู่ในไหนนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่ไม่รู้นะ ก็จะไม่รู้เลยว่ามันมีพุดดิ้งในนี้นะ แล้วเขาก็จะไปถามในเซเว่น ดังนั้นเนี่ยเขาน่าจะเขียนไว้นะว่าพุดดิ้งเนี่ยมันอยู่ในนี้แหละ แต่มันไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน มันผสมกันนะ อันนี้ก็คือข้อที่ติไป ทั้งสามอันนะคะ ที่อร่อยมากที่สุดนะ ก็คงจะเป็นเจ้าเบอริโต้ตัวนี้เลยนะ เพราะว่าให้คะแนนไป เก้า คะแนนนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย